ครับ คลิปนี้นะครับก็จะมารีวิวตู้ลำโพงนะครับ นี่ครับเป็นลำโพงบลูทูธนะครับ นี่ครับ อันนี้ ยังไม่ได้ต่อดอกนะครับรีวิว body ให้ดูนะครับนี่ด้านหน้านะครับ ด้านหลังนะครับก็จะมี passive นะครับ เดี๋ยวจะแกะให้ดูนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ นี่ครับก็จะมีบอร์ดนะครับ เสียงผมยังไม่ได้ต่อนะครับเดี๋ยวก็จะเอามาต่อแล้วก็จะทดสอบเสียงให้ดูนะครับ แกะออกมานะครับ ดอกที่ใช้ก็เป็นดอก2นิ้วนะครับนี่ครับ full length ครับ2นิ้วครับ แกะด้านหน้าให้ดูนะครับตะแกรง ด้านหลังก่อนนะครับ ด้านหน้าแกะยากครับพอดีผมมือนึงจับกล้องถ่ายรูปนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับโอเคออกมาแล้ว นี่นะครับ ด้านในก็จะ คร่าวๆนะครับประมาณนี้นะครับ โอเค ก็สวยงามอยู่นะครับก็ขนาดไม่ค่อยใหญ่นะครับเดี๋ยวผมจะวัดขนาดให้ดูนะครับคร่าวๆ ใช้ไม้บรรทัดนะครับวัด สักครู่นะครับผม ได้แล้วครับ อันนี้หน้ากว้างนะครับด้านหน้านะครับ ปริมาตร กว้างอยู่ที่ 16.5 นะครับ 16.5 เซนติเมตรนะครับ สูงนะครับสูงที่ 11.5 นะครับ อ๋อโทษทีนะครับ 10.5 นะครับ ด้านลึกนะครับลึก คือที่ 9 นะครับ9เซนติเมตรนะครับปริมาตรคร่าวๆที่วัดได้นะครับ ส่วนคลิปต่อไปนะครับก็จะเอาดอกตัวนี้นะครับนี่ เป็นดอกฟูลเลนนะครับ2 นิ้วนะครับเนี่ยยัดเข้าไปแล้วก็จะมาทดสอบเสียงให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณครับ